KFC ก็น่ากินมากค่ะเนอะ
พระเอกคนซื้อคนที่ชื่อรุ่งฟ้า อย่ารอเวลา ที่จะมา ชิดใกล้ ช่วยกันติดตามช่วยเป็นกำลังใจ รอเราเมื่อไร ท่านคงได้
แซลมอนของชอบ
นั่งชม ช่วยเชียร์ให้ดัง
ชอบเลยซาซิมิแบบซีฟู้ด
ดังสักครั้งได้ ไหม อย่าคิดเปลี่ยนใจ คิดห่างไกล
เอากระดาษเปียก
จากผม
ผ่านไปหลายปี
ผ่านไปหลายปี ให้เป็นที่ นิยม
ฝากเสียง
ฝากเสียงตามลม ชมบ้านบา
อู้ขอ 7,000 คน
รมี
ขอ 7,000
มีงานเมื่อไรหาผมไป
อุ้ยขอบคุณครับตุงแล้วจ้าอู้ขอบคุณครับน่ารักมากสวัสดีครับ
แสดง ฉากไฟ
อุ้ยเป็นไอ้นี่
สีแสงผมแสด
เขาเรียกอะไร
งเต็มที่
เป็นตัวอย่างที่ดีมาก
ช่วยกันเมตตา ช่วยกา
เฮ้ยหนูไม่เคยรับพนันนะ
รันตี ไม่ดังเล่น
หนูไม่เคยรับนะทุกคน
ดี ก็มีให้ดู ขอบคุณแฟนๆที่เหนียวแน่น อย่างนี้ มองหน้าเวที
มีแต่อันนี้
น้ำใจที่มีพรัง รู้ ที่พูดว่ารักก็เพราะผมอยากให้รู้ ท่านที่มาดู คือผู้มีพระ คุณ
อุ้ยตุงแล้วนะคะขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ย อุ้ยตุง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  มีแต่ power bank
มีงานเมื่อไรหาผมไป
ขอมากขอมาก
แสดง ฉากไฟ สีแสงผมแสดงเต็มที่ ช่วยกันเมตตา ช่วยการันตี ไม่ดังเล่นดี ก็มีให้ดู ขอบคุณแฟนๆที่เหนียวแน่นอย่างนี้ มองหน้าเว
อุ้ยทุกคน
ที น้ำใจที่มีพลัง
นี้ไป power bank พี่ขอมาก
รู้ ที่พูดว่ารัก
ซื้อ power bank มาให้เขาหน่อย
ก็เพราะผมอยากให้รู้ ท่านที มาดู คือผู้มีพระคุณ ที่พูดว่ารักก็เพราะอยากให้รู้ ท่านที่มาดู คือผู้มีพระคุณ
ห้องน้ำไปไหนเนอะ ห้องน้ำหนู ไปไหนอีกแหละ
มาร้องต่อกันไหมนุ่น เฮ้ยโทรตามค่ะแล้วก็
เพื่อ
อะไรวะ
อะไร เพื่ออะไรฝัน
นี่แก กิน ดินแดน
เอ้ยกระเป๋าอันนั้นไง ไอเออ หนูอยากดูพลังตรงวันนี้ว่ามันจะ ประมาณไหน
เข้าไปในป่าชากรกะละน่ะมันเห็นมายืนโต๊ะ ตื่นรีบจ้า ไม่อยู่ไหนอะ ไม่รู้ใครปาต้องหมด
10 โลถึงใช่ไหมฮะ
ไม่อยู่ไหน
ครับเดี๋ยวเจอครับอาจารย์ ได้ครับอาจารย์ เจอครับ ครับ ดำดงครับผม
โลโล กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนๆลิเกที่เคารพ
สอนขวัญแต่งหน้าแบบ 4x100 หน่อยมันทำไม่ได
ชาววัดนางสาวค่ะ และก่อนอื่นก็ขอกราบขอบคุณ
้
พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้เปิดฉากทำการแสดงในคืนนี้
ทำไม่ได้ มันเป็นคนที่ประณีต
กราบขอบคุณสำหรับคุณพี่แขกนะคะที่เป็นผู้ติดต่อผลงานการแสดงในรอบค่ำคืนวันนี้และคณะเจ้าภาพ
เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่ แต่หนูอ่ะ
คุณพี่
ไม่งั้นกูจะเลี้ยงมันจะโตได้เหรอ
หน่อง
โอ้โห
น้องคุณพี่น้องนะคะ
มึงพูดอย่างงี้ มึงต้องนึกถึง่กูเว้ยชีวิตอ่ะมึงต้องนึกถึงกูให้เยอะๆ
ที เป็นเจ้าภาพเรียกใช้ผลงานการแสดง และขอบคุณมิตรรักมิตรคมแฟนๆลิเกที่เคารพทุกท่านนะคะ
เพราะอะไรเพราะถ้าวันนั้นกูไม่หยิบมดออกจากตามึงอ่ะ
ที่
มดเดินเข้าไปแทะสมองมึงอ่ะมึงไม่ได้สติสัมปชัญญะเหมือนทุกวันนี้ด้วย
มานั่งประดับเกียรติเป็นแรงเชียร์แรงใจแล้วก็ จองที่กันวันนี้
นี่ดีขึ้นแล้วนะ
เป็นตามคำขอของทางคณะเจ้าภาพและท่านผู้ชมทุกท่านให้เสนอในท้องเรื่องตามรักคืนใจค่ะตอนนี้นางเอกน้องนุ่นเนตรชนกเพชรพิชินก็เดินทางมาถึงแล้ว
มันไม่ใช่เว้ยมันไม่ใช่ กูเนี่ยหยิบเงี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมดมดมด เอ้ยเกาะตาว่ะเกาะตาว่ะ
พร้อมด้วย ดาวร้ายฝ่ายหญิงค่ะที่ท่านชื่นชอบและเรียกหาอยู่เสมอขวัญใจรุ่งอ่างทองเดินทางมาถึงแล้วนะคะแล้วก็ศิลปินในทีมงานทุกนายนางตอนนี้ก็เริ่มแต่งหน้า
กูก็เนี่ยน่ะ ฝันจะทำเล่นอย่าทำเล่น
แต่งเนื้อแต่งตัวผลงานการแสดงคืนนี้รับรองไม่ผิดและพลาดหวังค่ะแล้วก็มาถึงแล้วนะคะดาวตลกที่ท่านชื่นชอบมาถึงโรงลิเกอย่าง
ฝันจะทำเล่น ไม่ เจ็ด
สวัสดิภาพนะคะคุณป้อแป้
แล้วซื้อขนตาให้ยังเนี่ย
มาแล้วนะคะ
โอ้ไม่ได้ใช้แล้วมั้ง ขนตาขนตูด
เดี๋ยวค่อยซื้อกล่องมาก็ได้เนาะ ใจร้อนเป็นไฟแล้ว
แล้วก็ศิลปินฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายชาย
<laughs> มันเป็นคำพูดมันเป็นคำตอบ
คืนนี้ก็ เป็นครั้งแรกที่ทีมงานของพระเอกรุ่งฟ้าพระเอกกฤษฎาบารมีได้มาเปิดฉากทำการแสดงณวัดนางสาวแห่งนี้นะคะก็ขอบคุณสำหรับคณะเจ้าภาพพร้อมด้วยพี่แขกและพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสที่ให้เราได้ปักหลักทำการแสดงตรงนี้จบจากงานนี้วันที่
ตะป้อมา
24 เราทำการแสดงกันที่แคมป์ 8 สุพรรณบุรีนะคะแล้วก็ 25 26 ก็ใกล้ๆ 25 26 เดือนหน้านะคะเราทำการแสดงใกล้ๆนี้ก็วัดกำพร้านะคะ ก็จะเป็นลิเก1คืนแล้วก็คอนเสิร์ตบ้านบารมี1คืนก็ตามไปเที่ยวไปเชียร์ไปชมได้นะคะ 25 26 กันยา
มึงจะตายเหรอ
แล้วก็มีข่าวดีมาบอกค่ะในเดือนธันวานะคะเราทำการแสดงกันที่
มึงจะตายเหรอ เรื่องกูนะ
สำนักสงฆ์สะพานดำ10 คืนด้วยกันนะคะตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 29 นะคะก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านกำนันกุ้งหรือท่านกำนันวงมงคลมั่งมีที่ได้ใช้ผลงานการแสดงแถวย่านสมุทรสาครก็จะมีตารางงานประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเป็นที่อื่นๆหรือละแวกนี้ท่านก็ดูทางหน้าเพจรุ่งฟ้า ได้นะคะแล้วก็ติดตามไปเที่ยวไปเชียร์ไปชมขอบคุณเจ้าภาพทุกเจ้าภาพค่ะ
ก็ไม่ช่วยฝัน
ที่ได้ใช้ผลงานการแสดงของเรานะคะเดี๋ยวช่วงนี้
ก็ไม่ช่วยฝันอะ
ลองไมค์ละนาดกันเลยนะคะแล้วเดี๋ยว2 ทุ่มเราก็โหมลงหลังจากนั้นผลงานการแสดงจะเริ่มต้นขึ้นค่ะ
ฝันคือฝัน เดี๋ยวหนูจะกินข้าว หนูแต่งหน้าแบบเดียวใช่ไหม มันทำผมอยู่ใช่ปะ ตอนนี้มันทำผมอยู่เดี๋ยวค่อยดูนะ มึงอคติกับกูแล้ว
เยี่ยดิ ฉีดสเปรย์ที่หัวไปแข่งที่ตาทำไมเนี่ย
ฝันกลับคืนนี้เหรอ
แล้วก็นอน
ฮะ ก็มีงาน24
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะคะที่ฝากมาให้กับคุณแม่ไหมขอบคุณมากนะคะ
อ๋อ23ไปร้องเพลง feel เดิมเลยนะ feel เดิมเลยนะ
ขอบคุณแฟนๆลิเกทุกท่านค่ะที่มอบความรักความเมตตาต่อทีมงานพระเอกรุ่งฟ้าพระเอกกฤษฎาบารมีนะคะแล้วก็ศิลปินในทีมงานนะคะเดี๋ยวคืนนี้เราก็แสดงกันในท้องเรื่องที่ท่านผู้ชมชื่นชอบแล้วก็ขอกันมานะคะตามรักดวงใจ
feel เดิมเลยนะแบบ ขอบคุณค่ะวันนี้เราจะดูพลังตุงเราจะไม่ค่อยอันนี้เราจะดูพลังตุง
จะเช็คไมค์ระนาดกันยังคะ
ตุงแบบ จริงจัง
ใครว่างก็ลองก่อนเลยหมอปีก็ลองก่อนเลยก็ได้ค่ะถ้านั่งอยู่ตรงนั้น
กระดาษที่มันชื่อว่ากระดาษเปียกปะ
อันนี้มันเป็นกระดาษเช็ดเมคอัพ เช็ด เมคอัพ เอาวานมาเหรอขอบคุณครับ จริงเหรอ ขอบคุณค่ะ ยังไม่ฉีดสเปรย์ ยังไม่ฉีดสเปรย์
เดี๋ยวให้รอ
ขอบคุณครับใครให้หนูอ่ะปาวานอ่ะ เจนนี่ให้วะโอ้ขอบคุณครับพี่เจนนี่ แตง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  เหรอ ตุ้ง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 ขอบคุณครับ เดี๋ยวหนูดูก่อนว่า มา กำลังตุ้งมา ตุ้งตุ้งตุ้ง มีครับ มีไลท์ กินอะไรแล้วเธอที่ได้งามแสนงามกินน้ำเข้าไป กินอะไรแล้วเธอที่ได้ดีแสนดีกินคลีเข้าไป ว้าวแล้วข้าวอ่ะ จะเอาข้าวเหรอ เชื่อรู้ เพราะว่าหนูไม่ได้กินข้าวเลย กินสับให้หน่อย กินคลีเข้าไปเอาไม่ใช่ เขียวหวาน <laughs> เฮ้ยเอาข้าวมาจากไหนอ่ะ <laughs> โอเค <laughs> อุตรดิตถ์แป๊บหนึ่งขอเดินไปเอาที่รถเนาะ ไม่เอากินเนาะ ไม่เอากิน ไม่ต้องกินตับ เออหนูกิน กินทั้งขนมจีนและข้าว หนูพูดจริงด้วย หนูยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ จริง ถ้าหนูเป็นลมเป็นแรงขึ้นมาทำไง
ไปซะ
โหมึง
ไปซะให้รู้แล้วรู้โลด
พูดแรงเกิน
ไปเลย
อีฝันอะ อีฝันอะ
ลุมแล้วหนึ่งไปเลย ไปเลย
ขมิบ
พี่บูดูนะ มันฉุนตลอดเลยมันไม่ยอมเลย
อาจารย์
ว้ายขอบคุณพี่นภัสค่ะ
ถ้าจำได้มันจำ
ขอบคุณค่ะน่ารัก
ใช่ป่ะลุงฟ้า
มึงอยากตายไหมมึงอยากขิดไหมฝัน
ก็ร้องน้อยเลย
อะไรนุ่น
มึงอยากพีขิดไหมมึงอยากจะ
เพราะว่า ออกหลายครั้งแล้ว แล้วผมบอกพี่แล้วนี่ไง
มาอยู่จับไม่โกง
บอกว่าร้องตอนใหม่นะครับแล้วร้องว่าไงรู้ไหมวะกูฟังว่า นี่ก็เดี๋ยวจะร้องให้ฟังนี่ไง คือมึงร้องคนเดียวมึงร้องได้ร้องคนเดียวร้องได้เลย
เดี๋ยวหนูแต่งตัวก่อนนะแต่งตัวก่อน ระวังนะเขา บางทีนะ
ไม่เกี่ยวเลยกู ไม่เกี่ยวนะ ต้องมานั่งชับชึกๆกับมึงอยู่ สองคน แล้วก็เถียงกันอยู่นี่ไง หมดแล้วอ่ะ นี่เสื้อเก่าอ่ะแต่เหม็นมาก เหม็นด้วย
กินได้ กินได้กินได้